สวัสดีครับทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Mix Reaction ก็สำหรับ Mix Reaction ในคลิปนี้นะครับผมมิกจะมา React นะครับ รายการ Laneige Weekend with YinWar อี พี ที่ หก นะครับ ทุกคนก็เขาจะมีกิจกรรมอะไร มี moment ยังไงนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับผมถามว่าใครดูไปแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็มาดูไปพร้อมๆกับมิกได้อีกสักครั้งนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ หก นี้นะครับก็ก่อนไปรับชมเนี่ยรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้มิกหน่อยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันอีกสักครั้งเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยคุณลูกนั้นก็น่าสนใจอ่ะ
อ่ะ
อะไรมะพร้าวเหรอ
ทะเลหรือเปล่าล่ะ
อะไร
ไหนอ่ะลูกไหน
เราเรากำลังเลือกภูเขาที่เราจะไปแบบพิชิต
อ๋อ
นี่เดินผ่านมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูกแล้วยังไม่พอ
มันยังไม่พอใจคือมันยังสูงไม่พอ
เอาอีกเหรอ
มีอะไรที่ใกล้เคียงเอเวอเรสต์
เปิดรายการด้วยป่าวะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Laneige Weekend with YinWar นะครับผม jingle มา
ชอบอ่ะ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  จำ intro ได้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำพัวพัฒนาครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะไป แหล่งน้ำตกที่เขาบอกว่าเพิ่งค้นพบ
โอ้
ก็ให้มันตื่นเต้นไม่ได้อะ
เออ
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะเตรียมตัว
เขาค้นพบมาเป็นร้อยปีแล้ว
ร้อยปีแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่มีรายการไหน
ไม่มีรายการไหนไปถ่ายเขาบอกว่ามันลำบากมากแต่เราเนี่ยจะเป็นรายการแรก
แรกแรกไปเลย
แรก
มันหน้าไปเลยเรารายการแรก
เป็นรายการ Laneige แรกที่จะไปดูน้ำตกที่นี้กัน
ใช่
คุณไกด์เขาบอกอย่างนี้เลยนะ กุ๊ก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 
อะไรเนี่ย
เมื่อวานที่เมื่อวานรอบที่แล้วเราแบบเดินขึ้นเนินกันนิดนึงแล้วบ่นเฮ้ยเหนื่อยนู่นนี่นั่นเขาก็เลยแบบว่ามีความแบบเฮ้ยแล้วพรุ่งนี้จะเดินกันได้หรอไหวหรือเปล่า ผมนี่เตรียมส้นสูงไว้พร้อมแล้วโชว์เลยแปดหนาเท่า
แบบ
สูง
ขึ้นน้ำตกไปดูน้ำตกโชว์เลย
ฟาดหน้า
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Waterfall Fashion Week Fashion Week
แต่สบายอยู่แล้วพวกเราผ่านร้อนผ่านหนาว
เวลาเจองูไง ผมก็จับงู แล้วก็
อ่ะแล้วก็หล่นด้วย
จับ
ตกแล้วหนึ่ง
<laughs> แล้วก็แล้วก็หล่นไปด้วยซึ่งจุดหมายของเราคือน้ำตกนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปถึงน้ำตกกันไหม
ครับผม
ดู
โกนหัวผมเลยดีกว่าโกนหัวผมเลยดีกว่า
ว้า พี่วอ
เอาแล้ว
ถ้าเห็นพี่วอหัวเราะกดหัวใจกดหัวใจตรงไหน
แต่
ลงไม่ไหวละ
แต่ร้อนแล้ว
ว้าวน่าน่าไปมากเลยอะ
พร้อมไหมครับ
โอ้ยพร้อมผมพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยแต่ผมไม่พร้อม
อ๋อ
เดี๋ยว
คุณเข้าถูกเกียร์มาแล้วดึงถึงกลับมากันดิ
เล็งเกียร์ดีๆ
ไปเลยเหรอ
ไปได้เลยได้เลยผมเชื่อมั่น้
โอ อย่างเท่เลยอะ
มันเป็นหลุมด้วย
เฮ้ยรถมันออกแบบมาเพื่อการนี้ไปได้ไปได้ เออนั่นแหละ
เกียร์หนึ่งพอ
อย่างเกียร์หนึ่งอะ
มึงเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเอ้ย
<laughs> เอ้ยเออ
นิดหน่อยมันเข้ามันเข้าได้มัน timing มันได้พอดีผมรอคุณอัดสามเกียร์อยู่นะแบบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอถนนนี้ก่อน
อืม แล้วพี่บอลดูขับชิลมากอะ
ไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลย
มีอะไรเราอย่าเบรกอย่างเดียวอยู่
เกียร์สอง
เกียร์สอง
อ๋อมันไหลมันไหล
อ๋อ
ตอนนี้ แต่งตัวอัพแตดยัง
เฮ้ย stat ผมเต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมเต็มแล้วนะ
ทำไมแต่งแล้วเต็มขนาด
พร้อมแล้ว
สิบแล้วนะ
นี้เลยอะ
แล้วคุณพร้อมจะไปเดินป่ายังไง
พร้อมแล้วครับ
กันธาตุเหรอ
แต่เมื่อกี้สะพานเนี่ยดังกรึบเลยนะ ถ้าเกิดได้หล่นเราก็ได้ฮานะ
ปื้มอยู่นะ
ผมเชื่อแล้วว่าไม่มีรายการไหนมาบ่อยแค่เริ่มก็ ดูจะยากกันละ สบายมากไอ้น้องเอ้ย
อืม
ครับผมแล้วเราก็เดินมาถึงน้ำตกกันแล้วนะฮะ นี่เลยครับ เสร็จภารกิจเราในวันนี้แล้วผมบอกเลยว่าค่อนข้าง
ก็คือตกตกความสูงแค่นี้
จริง อยู่แล้ว
อ๋อ
เรียกน้ำตกแล้วไม่ซึ่งจริงๆแล้วอยู่อยู่นู่น ยอดนู่น
อันนี้ซีเรียสไหมเนี่ย
เขาบอกว่าคือน้ำตก ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เป็นน้ำตกแล้วนี่มันก็ พอจะได้ฟุตอะไรแล้วแหละเดี๋ยวเราไป เล่นปิ้งปุ้งอะไรใส่เทปก็ได้ได้พอ
จะให้ผมบ่นนะ ต้องเดินไปกลับอีกประมาณสี่รอบ
ไหนไหนโชว์ดิวิ่งวิ่งไปกลับสิบรอบ
ฮะ เพื่ออะไร
<laughs> เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
โชว์โชว์โชว์
เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ
ไปไปต่อดีกว่า
อืมทำอะไรอ่ะ เนี่ยโอ้โห โอ้โห
ผมผมกำลังดูไส้เดือนอยู่กำลังดูไส้เดือนอยู่ ไส้เดือนจริงๆแต่ว่าเราทำให้มันไม่ทรมานได้นะ
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
โดยการ
เดินต่อไปเรื่อยๆทำอะไร <laughs> จังหวะ โอ้
ไปจ้า
โอ้ย โอ้โห
หุย หุย เฮ้ยได้พูดจริงๆด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ทำดีมากลูก
เฮ้ย ไม่ได้ซ้อมมาเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาลงได้ผมลงไม่ได้วะเกือบแตก
อยากมีแผลอ่ะ
อุ้ย แล้วทรงตัวไม่อยู่ด้วยนะเมื่อกี้ ขนาดหล่นลงมาแล้วอะ
ขนาดหล่นยังหล่อเลย
ตอนนี้มีคนหายตัวไปแล้วนะฮะ เร็วมากนึกว่านินจา ล้มแป๊บเดียวไม่รอเลย
<laughs>
ไปแล้วเราตามหากันดีกว่า
ไงน้ำตก
พี่วอหายไปไหนไม่รู้อ่ะ ว้า หาไม่เจอ
<laughs> โอ้ยนึกถึงคลิปอะ
ไอ้วออยู่ไหน ไม่หาพี่วอกันวะ ว้า
<laughs> โอ้ยหัวบอเศร้าอะเหนื่อย
จริงไหมเนี่ยไหนวะล้มยังไง
ไม่ลื่นเฉย
ลื่นลื่นอุ้ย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 แน่แน่แน่อ่า
คิมิโนโตะเรดาเรดป่ะ
เดินไปไหนกันก่อนเนี่ยสำรวจธรรมชาติเหรอหรือจะได้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ่ะมาเดินป่า หากิจกรรมทำกันหน่อยดีกว่า
แบบ
มันไม่
นี่เดิน
คุณโก้
เดินยังไม่ไม่พอเป็นคอนเทนต์ได้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหเราอยู่กับ content creator ทั้งสองท่านให้ทั้งสองท่านคิดดีกว่า
อ่ะไหนไหนลอง ไหนลองเสนอมา
เออเดี๋ยวเราเล่นเกมเอ่อร้องเพลงกันดีกว่าเป็นสระโอกแล้วกันนะ
โยกโยกโยกอะเหรอ
โยกโยกโยกถ้าเข้าป่าอย่าลืมผ้าโพก
อ่า
อ่า
โยกโยกโยกวันนี้มาถั่วชะโงก
อ่าโยกโยกโยกพี่บอทำตัวโสโครก
อ่า โยกโยกโยกไอหยินลืมกดชักโครก
เอาส
เมื่อเช้านี้เลย
ิเอาสิ แกงมาแกงกลับ
โยกโยกโยกถ้ากวนตีนเราวางฟันโยก
โยกโยกโยกใครจะโยกกูไม่โยกกูกินไม่ออกอ่ะคุณตำรวจออกจากเกมแล้วคุณเหลือ
เฮ้ย
เฮ้ย
สามคน
เอาไป
เหลือสามคนแล้วแข่งกันเลย
ไปไปไปนี่เร็ว
ทิ้งง่ายๆอย่างนี้
เอา
ออก
เลยอ่ะ
เขาทำได้
โยกโยกโยก เข้าป่าระวังกันโชค
ใครวะหมีเหรอ
ประโยคไม่มีประธานไม่มีกรรมอะไรเลย
โยกโยกโยกใครตดจนต้องชะโงกวะ
เฮ้ย
โอ้โห
โยกโยกโยกผมเต้นจนปวดสะโพก
เป็นไง ปวด
โอ้โห
อ่า
หินเอวหวาน
โยกโยกโยกเออเมื่อเช้าผมนั่งกินโจ๊ก
โจก
โจ๊กมู่ โจ๊กมู่เลย
แรงหมดละ งอ ในเวลา Advance ตึ๊ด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 อืมอืมตืดตืด โอ้ยไงน้ำตก อุ้ยว่าบาปสวยอยู่นะเหมาะกับการถ่ายทำแบบกินรีมากเลยอ่ะ โอ้โหข้าวหลาม อืม
อ่ะเราก็ได้มาถึงที่หมายนะครับ นั่นก็คือ ปลายน้ำตกครับผม เป็นไง เราเดินมากี่ชั่วโมง
<laughs> หน้าหยิ่นคือ
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่เอาอะไรแล้วโอ้ย
มามา
ไม่คุ้มอ่ะ
อ๋อ
เหนื่อยนิ้วโป้งอ่ะพรุ่งนี้หาหมอแล้วไม่ไหวแล้ว
แต่เขาแบบสไตล์ท่านหลอดนะ ท่านเซอร์ดู ดูรองเท้ารองเท้าเดินป่าเขา
อ่ะอย่าจิกเจ็บเจ็บ
โอ้ ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แต่ว่าก็สนุกดีครับ
แต่มันก็คุ้มค่าแหละแลกกับวิวอะเนาะ
ใช่ แล้วก็เราได้มากินปลาที่
ชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเขาหามา
ย่างไว้รอ
อืมปลาปิ้ง
จากที่นี่เลยครับ ธรรมชาติน้ำตก
เฮ้ยแต่ว่าเดินป่าขนาดนี้จริงหน้าคุณยังยมอยู่
จริงเหรอ
จริงลืมพกมาเปล่า
ลืมพกมาดิ มันคือสิ่งที่สำคัญของการเดินป่าใช่ไหม
เดินป่าต้องพก
คือ
นี่เลยครับผม ตัวช่วยดีๆของผมนะฮะในการเดินป่าคือ
อ๋อ
mini sleeping mask นะครับในเซตเนี่ยประกอบไปด้วย water sleeping mask นะครับ Cica แล้วก็ Time Freeze นะครับผม
อู้
ขนาด ยี่สิบห้ามิลลิลิตรทั้งหมดเลยนะฮะ
น้องเทามาจากไหนมาเพิ่มหมดเนี่ย
ก็ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้ย
ไทม์ฟิส
ใครอยากไปเดินป่าอะไรยังไงก็หรือให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ตัวนี้เอาอยู่นะครับผมคุณไม่ได้พกอะไรมาเลยเหรอ
ก็ ขาดไม่ได้เลยครับ
Laneige อะตื่นเต้นอะฮะอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตก <laughs> ตกลาเนต
โห โห เฮ้ย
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 ชอบชอบซื้อความ create
เฮ้ยผมมีแล้ว เอาจริง
โอ้โห มาเป็น holiday collection เลยดิ
โอ้โห ผมได้ lip sleeping mask ครับ
ครับผม
ก็คือหน้าอย่างเดียวไม่พอในการเดินป่า หน้ามันจะแบบสับอย่างเดียวไม่พอต้องปากด้วย
Yes sir
ปากต้องชุ่มฉ่ำนะครับ นี่เลยครับ มีสามกลิ่น
ครับผม
ก็คือกลิ่นเบอร์รี่ แล้วก็กลิ่นเกรปฟรุตนะครับ แล้วก็กลิ่นแอปเปิลไลม์ครับผม
เฮ้ยงั้นก็ใช้คู่กันได้แล้วดิ
ใช้คุณได้สามกลิ่นนี้นะครับ
อืม
ราคาเพียงแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ใช้คู่กันได้
คุณอยากได้เพิ่มไหม
อยากดิ
เดี๋ยวผมตกเพิ่มให้เลย
ตกไปเผื่อได้อีกเซตหนึ่ง
แต่ว่าระวังนะ ตกปลาอยู่ดีอ่ะ โดนผมตกไม่รู้ตัว
โย อีกดอก เอาสิ น้ำเย็นมาก ได้เวลาเล่นน้ำแล้วฮะ อุ้ยแต่น้ำดูเหมือนน้ำใสนะเนี่ย สติ เสื้อ สติ โอ้ย feel แฟนแฟน feel ปิ๊บปิ๊บ
เป็นไงสภาพแบบเอ้ยทำไมคุณคุณมามา มาดักทางผมได้ไงผมเดินตอนแรกผมคิดว่าผมนำคุณนะ แล้วพอมาทางออกทำไมคุณยืนดักหน้าผมได้วะ
เห็นไหมอย่าเผลอเดินกันช้ารำคาญ
เดินเดินเราเดินไปกลับกี่รอบคะ
มี
ผมนี่วิ่งกลับไปเริ่มต้นตรงนู้นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบ จับ
เส้นทางลับเหรอ
จับเวลาแล้วก็สตาร์ทวิ่งกลับมาเฮ้ยยังไม่ถึงกันอีก
เฮ้ย วิ่งด้วยเท้าเลย
มอไซค์อ่ะผมบอกเลยนะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยอาชีพที่รับได้แน่นอนคือไปแข่งระดับโลกค่ะขับมอไซค์อ่ะ
มันยังไง
ไอ้ระดับโลกว้ายจริงๆระดับโลก
ทำไมอ่ะ
นี่ตอนแรกก็แบบว่าพี่ทางอ่ะมันวิบากไหม วิบากดิรออะไรอ่ะตอบกลับมาแบบปกติว่าฮะ
แล้วเรานั่งอยู่เนี่ยเราทำหน้าไงข้างหลัง
พี่แกก็ได้แบบ แล้วพี่แกแม่งฝ่าดงข้าวโพดมาเลยคือแบบ
อ๋อแบบอย่างเงี้ย
ผ่านเอออย่างนี้เลยจริงๆถ้าอยากมี GoPro พี่โอ๊ตบ้างแบบพี่โอ๊ตผมอยากมีอ่ะแม่งฝ่าข้าวโพดแบบหลบหลบอยู่หลังเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็เอาหน้าเขารับก่อนแบบฟาดไปอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยหลบหลังก่อน มือหัวมือล็อกข้างหลังอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้างทริปนี้ดีไหม
เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ
<laughs> แต่ละวันของวรรณรัตน์
พิเศษอยู่แล้ว ของพิเศษมันก็แค่ครั้งเดียวก็พอ
เป็นประโยคเดียวกับพี่พี่ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนเลยนะเขาหันมากัดเล็บแล้วก็ยิ้มยิ้มอ่ะพี่ถ้าเกิดให้มาอีกพี่จะมาไหม
แล้วเราตอบว่า
มาครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมไว้มาใหม่ ของกรุงเทพเป็นคนจริงใจ
เราไปถึงน้ำตกมาเราเป็นไงตอนที่เราลงเล่นน้ำเราเล่าให้ฟังหน่อย
มันเหมือนเข้าไปแช่ในถังน้ำแข็งอะ
เออแล้วไปถ่ายกันหน้าหนาวด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ร้องกันเลยอ้า
เฮ้ยแต่ว่าสักพักหนึ่งร่างกายมันเริ่มปรับตัว
อยู่ จริง
แบบอ่า
แต่ว่าเดินเดินเดินอยู่ก็คือแบบดำดิ่งลงไปในมิติอะไรไม่รู้หายไปเลย
ไม่ไม่ แบบ
ว่ายน้ำไม่เป็นแนะนำอย่าลง
ครับผมก็นั่นแหละสำหรับใครที่มาน่าน
ครับ
ถ้าน้ำตกเนี่ยไม่มาก็ถือว่าถือว่ายังมาน่านไปไปเที่ยวที่
โอ้ย
ไป ไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเห็นคาเฟ่กาแฟเขาเยอะไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยก็มี
โอ้
เนี่ยครับเนิบเนิบ
เนิบเนิบ adventure สุด
ครับผมก็สำหรับทริปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณทาง
ครับ
Laneige ด้วยนะฮะที่พาพวกเรามาเที่ยวที่น่าน
นะครับเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ เวลาเวลาแบบซีร้องไห้คุณนึกถึงการเดินเดิน ขึ้นไปน้ำตกนะน้ำตาน้ำตา
นึกถึงเล็บขบอะ อยู่อย่างเงี้ย เปิดมา คือเสร็จเนี่ยทริปนี้ถอดเล็บนะ ถอดไปเลย ไปเถอะไปเถอะ
ปวดก้นแล้ว
ทรมานนะเล็บขบอ่ะ
พอละไว้เจอกันที่ปีหน้าครับทุกคน
อ่าอู้อ่า จนได้โอ้ย
แต่ผมไม่อยากกลับแล้วเลย
เฮ้ย ทำไมอะ
ไม่ ที่นี่ ไม่มีแรงกลับแล้วคุณมีเหรอ
อยู่แบบเราจะใช้ชีวิตอยู่นี่ตลอดไปเลยไม่เดินกลับแล้ว
พักพรุ่งนี้ค่อยกลับ นิ้วโป้งนึกว่าทีเล็กอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วอันนี้คือสไตล์อะไรสไตล์อะไร
อันนี้สไตล์ทันเซอร์ลอนดอนผู้ดีลอนดอนมาเดินน้ำตก
ทันเซอร์ลอนดอน ตื้อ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  ตื้อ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 ครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับ Laneige Weekend with YinWar อี พี ที่หกนะครับหน้าเนิบเนิบกับการไปน้ำตกของเขานะครับผมสนุกมากๆเลยนะคะเฮฮาปาจิงโกะสไตล์หยิ่นวอร์อีกเช่นเคยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มิก Channel ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย